บางคนมีธุรกิจอยู่แล้ว อยากต่อยอดในการตลาด บางคนขายอย่างเดียวขายเองจนเหนื่อยแล้วครูอยากเซตระบบออนไลน์อยากให้ระบบมาช่วย จะทำคลิปแบบไหนจะ launch สินค้าใหม่ออกมาเป็นอะไรที่ทำให้ได้กำไรสูง หรือในกรณีที่อยากขยายตลาด จะไปที่กลุ่มลูกค้าแบบไหนก็คือปรึกษาเรื่องนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ request มาได้เลย การปรึกษาแบบส่วนตัวกับนิดหน่อยมีอยู่สองแบบเช่นกันนะคะ แบบแรกก็คือจะมีแบบออนไลน์ แบบที่สองจะมีแบบเจอตัว บอกราคาให้เลยก็คือออนไลน์เนี่ยแปดหมื่นห้าพัน ถ้าเจอตัวเนี่ยแสนสองต่างกันยังไง ออนไลน์เนี่ยเราประมาณ สอง ชั่วโมง โดยซึ่งส่วนใหญ่เกิน สอง ชั่วโมงอยู่แล้ว แล้วก็มีติดตามผล หนึ่ง เดือน เราคุยกันเรื่องอะไรบ้าง โดยปกติที่คุยกันก็จะมีทั้งเรื่องการตลาด การวางระบบทำคลิปแบบไหนให้สร้างเงินอัตโนมัติให้เรายิง ad ไปที่กลุ่มไหน แล้วจะมีวิธีปรับเช็คคลิปยังไง แก้ไขคลิปยังไง คือมันต้องติดตามผลเพราะว่าทุกครั้งที่เราทดลองเนี่ยเราต้องมี feedback กลับมา หรือบางคนที่ทำธุรกิจอาจจะมีเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนี่หน่อยก็จะเซตให้เลย ก็จะเป็น consult ปรึกษาได้ทั้งหมดเลย อยู่ที่ว่าคุณต้องการเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษก็สามารถ request มาได้เพราะมันคือการเรียนส่วนตัวอยู่แล้วเนาะสำหรับเจอตัวเจอตัวคือยังไงนอกจากจะได้ไอ้แบบเมื่อกี้แล้วเนี่ยก็คือปรึกษาในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นอะไรเรื่อง ad เรื่องลูกค้า เรื่องสินค้า เรื่องคอนเทนต์อันนี้เนี่ยคือเจอตัวได้อยู่แล้วทุกอัน เรื่องคอนเทนต์ขยายตลาดขยายกลุ่มลูกค้า หรือขยายเรื่องที่ทำก็ได้ rebrand อยากจะเปลี่ยนแบรนด์ให้แบบว่าพรีเมียมขึ้นกำไรสูงขึ้นสำหรับเจอตัวเนี่ยได้พวกนี้อยู่แล้ว แล้วเวลานิดหน่อยทำให้นะนิดหน่อยมาเป็น map อย่างนี้นะทุกคนนิดหน่อยทำให้นี่คือของลูกศิษย์ทั้งนั้นเลยที่เป็น private coaching กันโอ้จริงๆมีเยอะมากนี่คือลูกศิษย์ของเราทั้งหมดเราก็จะสร้างเป็นแบบ mind map ให้เลย อันนี้ก็จะมีเนื้อหาให้ด้วย ก็จะมีการปรับแก้พวกนี้ให้ทั้งหมดคือให้ roadmap ไปเลยอะเหมือนพี่ชมพู่อย่างเงี้ยเคย private กันนิดหน่อยเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเขายังใช้สิ่งที่หน่อยคิดไว้ให้อะได้อยู่เลย รูปที่เคยถ่ายไว้ก็ได้อยู่เลยสำหรับเจอตัวนอกจากจะอันนี้คือจบแล้วออนไลน์จะได้เท่านี้ แต่พอเป็นเจอตัวแสนสองสิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาก็คือคุณจะได้ production ด้วย production ไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์ให้ถ่ายให้ตัดต่อปรับเพจทั้งหมด อุปกรณ์สตูของเราทั้งหมดก็จะมีสตูอุปกรณ์กล้องเป็นแสนของเราทั้งหมดไฟคุณจะได้แบบพรีเมียมแน่นอนไม่ต้องห่วงการถ่ายรูปทุกอย่างเป็นของเราทั้งหมด นี่คือในส่วนที่เพิ่มเติมมานอกจากตัว แปดหมื่นห้าพัน นะคะ ปกติถ้าคุณจ้างกองถ่ายแบบเต็มที่ก็หลักแสนอยู่แล้ว ไม่ต้องรวม consult ยังไม่ต้องรวมเรื่องนั้น แค่ค่า production ถ้าคุณอยากได้แบบพรีเมียมสตูอะไรหลักแสนเป็นเรื่องธรรมดามาก แต่อันนี้เนี่ยนอกจากจะมีที่ปรึกษาแล้วคุณยังได้ production แถมมาให้ด้วย เพราะเราทำเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็ชอบเรื่องนี้ อินกับเรื่องนี้ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างออนไลน์ แล้วเจอตัว อันนี้คือเป็น private นะคะ ก็คือเรียนส่วนตัวเรียนคนเดียว มีติดตามผลเหมือนกัน หนึ่ง เดือน ทักไปถามที่ ไลน์ แอดได้เลย S I K R U N I Z Z N O I ออกใบกำกับภาษีได้ ออก e-tax ได้ แล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้